ป้าพี่น้องวันนี้เอเชียทีคแตกเรียบร้อยครับนี่ครับป้าเนาะ นี่คือคนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้อง มารอลงเรือเนาะหอดพูนครับ อือหือ วันนี้มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับพี่น้องนะครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะเพิ่นก็มารอลงเรือครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ เต็มครับหลายเพิงเนาะครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับเอเชียทีคครับ เป็นเรือสำราญครับพี่น้อง งามเด้ครับภาพลำน้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับ เอเชียทีคสกายครับ อือหือพี่น้องนี่ครับ หลายเพิงครับ เดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาพี่น้องมาส้มภาพบรรยากาศนะครับอยู่ที่เอเชียทีคครับ เอ่อพี่น้องนี่ครับ มารอลงเรือสำราญครับ โอ้โห เยอะจริงๆด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับพี่น้องครับ เป็นฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับ โอ้โห ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะปะปนกันพี่น้องนี่ครับ เดินแทบไม่ได้เลยครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับรอลงเรือครับ เป็นเรือสำราญเนาะเป็นเรือดินเนอร์ครับพี่น้องนี่ครับ หลายเพิงเด้อครับโอ้โหวันนี้แตกเรียบร้อยครับที่เอเชียทีคเนาะนี่ครับ โอ้โห กรุงเทพมหานครเนาะเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวที่แท้จริงครับพี่น้อง นี่ครับ ฟังเสียงเว้าเสียงจ่านี่เป็นชาติต่างชาตินะครับ คนไทยก็มีนะครับก็ปะปนกันครับ อือหือพี่น้องโมนี้เดินแทบไม่ได้ครับนี่ครับ
เอาเมนแม่งมั้งไหม เอาไหม กูอยากมีเรื่องบอกว่ากูอยากมีเรื่อง
ป๊าด เยอะจริงๆมารอลงเรือสำราญ ถ้าผู้วางก็ต้องขอเรียนเซิร์นเด้อขอเซิร์นมาเที่ยวเมืองไทยเนาะขอเซิร์นมาเที่ยวที่เอเชียทีคครับ หรือว่า จะมารอลงเรือสำราญก็ได้ครับเป็นเรือดินเนอร์ครับ อือหือหอดพูดครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับนี่ครับ เอเชียทีคครับงามเด้ครับภาพยามค่ำคืนครับพี่น้อง นี่ครับ เอเชียทีค อือหือ เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติครับ โอ้โหพี่น้อง ซับเพิงนะครับนี่ครับเอเชียทีคครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อยครับ อือหือ เยอะจริงๆเยอะจริงๆหอดพูนครับ พี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดเนาะนี่ครับ อือหือ ด่านพูนเพิ่นกะลงเรือครับเป็นเรือสำราญเนาะเป็นเรือดินเนอร์ครับนี่ครับ รอยัลเจ้าพระยาปรินเซสแบงคอกครับ อือหือพี่น้องนี่ครับก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะเพิ่นก็ล่อลงเรือครับนี่ครับ เต็มครับ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเชิญเด้อครับ เอฟ ซี เด้อขอเฮอมาเที่ยวเมืองไทยเนาะขอให้มาล่องเรือครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ อือหือตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลขึ้นเรือครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นเรือดินเนอร์เนาะนี่ครับ โอ้โห แต่เรือแบบนี้บ่าวนัทก็ไม่เคยขึ้นนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับ จะขอพา เอฟ ซี ไปล่องเรือนะครับ ว้าวนี่ครับ เยอะจริงๆครับพี่น้อง sorry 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 โอ้โหนี่ครับ ด้านร้านอาหารก็เต็มครับ ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ เหาะมาโซนนี้ก็เป็นโซนร้านขายของนะเป็นร้านขายเสื้อผ้าพวกเสื้อผ้า handmade ครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารครับด้านพูนเป็นร้านอาหารครับพี่น้อง นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ บางคนก็ไปล่อลงเรือดินเนอร์เนาะ บางคนก็มาหากินข้าวครับอยู่โซนร้านอาหารครับ นี่ครับพี่น้องนั่งเต็มครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้เป็นร้านอาหารครับเออนี่ครับเยอะจริงๆ sorry sorry นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นโซนร้านอาหารครับ น่านั่งมากครับ เป็นหอนาฬิกาครับด้านนี้ ด้านพุ้นเป็นสตรีทฟู้ดเนาะ ด้านนี้เป็นหอนาฬิกา โอ้โหพี่น้องนี่ครับงามเด้ครับ โอ้โหนี่ครับด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปครับนี่ครับ อือหือ โอ้โห คนเยอะจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับพี่น้องนี่ครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้าครับด้านนี้ครับ ร้านพุ่นกับไปเอเชียทิกสกายครับ ไปขึ้นชิงช้ายักษ์เนาะเป็นชิงช้าสวรรค์ครับ นี่ครับพี่น้อง หน้ามาเทส้มนะครับ ด้านนี้ก็เป็นมงหนังครับ ส่วนมากที่มาแถวนี้ก็เป็นชาติต่างชาตินะครับ เพิ่นก็มาหากินข้าวเนาะแล้วก็มาหาซื้อเสื้อผ้าครับพี่น้อง เป็นชาวจีนครับนี่ครับเต็มครับเป็นชาวจีน หนังเต็มนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ นี่ครับพี่น้อง ที่เห็นนี่คือชาวต่างชาตินะครับ เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วคล้ายชาวจีนเนาะนี่ครับ เอเชียทีค วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับส้มครับคลิปนี้ก็เพียงแค่ตั้งเจอพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับว่ามองนี้สิเป็นแนเลอร์นะครับ แต่มาแล้วก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ ถ้าเพื่อวางก็ต้องขอเล่นเซิร์เด้อครับ เอฟ ซี เนาะขอเฮอมาเที่ยวเมืองไทย ขอเฮอมาเที่ยวเอเชียทีคครับ เอเชียทีค ซอยสองครับพี่น้องนะครับซอยสองเนาะ งามเด้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำบายดีเด้อสวัสดีครับ